โอเคครับผมก็กราบสวัสดีรุ่นไทยวิจัยนักเริ่มพันทุกคนจะเรียนเหมือนเดิมเหมือนเคยนะเจอไฮซูบินอีกแล้วทุกนะในช่องสปรินสล็อตยอดนักปั่น V2 นะทุกครับช่วงนี้เราก็มาอยู่กันช่องนี้นะทุกครับสำหรับใครที่กำลังตามหาบีอยู่นะครับฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับช่วงนี้เรามาอยู่กับช่อง V2 นะครับช่องหลักตอนนี้ก็ติดโดนไปแล้วนะครับก็รอก่อนนะทุกครับใครที่คิดถึงกันก็มาอยู่กันที่ก่อนแล้วกันนะทุกครับช่วงนี้บีก็ไม่ค่อยสบายแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะทุกครับสำหรับใครที่ไม่สบายนะทุกครับก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยนะช่วงนี้ก็แบบ เจ็บคอด้วยนะทุกครับก็แบบ ปะไปปลายๆนะก็ฝากด้วยแล้วกันนะทุกคนนะใครที่คิดถึงกันนะทุกคนนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมอ่านคำเตือนกันด้วยแล้วกันนะ Step V2 นะทุกคนครับตอนนี้ครับมาอยู่สาวถ้ำแล้วนะไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งนะสาวถ้ำเนี่ยทุกคนนะช่วงนี้จะเน้นไปที่เกมใหม่นะทุกคนนะทุนน้อยๆก็ลองดูแล้วกันนะวันนี้อ่ะมา สำหรับ 90 บาทสาวถ้ำไม่รู้ว่าจะเฟียวหรือเปล่าทุกคนนะวันนี้ ต้องค่อยๆปั้นนะทุกคนครับทุนน้อยๆ ทุน90เนี่ยคำนวณ bet กับทุนให้ได้ประมาณสัก20หมุนนะ สูตรต่างๆอะไรต่างๆบีก็ ทำไว้เยอะนะทุกคนนะแต่มันอยู่ในช่องหลักนะทุกคนนะเดี๋ยวก็จะพยายาม พูดให้ใหม่แล้วกันนะสำหรับเทคนิคต่างๆนะทุกนะก็พยายามจะ แนะนำให้กันใหม่แล้วกันนะทุกนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะใครที่เป็นแฟนคลับ FC นะ วันนี้เรามาสูตร111นะทุกนะ สำหรับสูตร11เนี่ยบีก็จะ คำนวณ bet กับทุนให้ได้มาสัก20หมุนนะสมมุติเรามา90 บาทเนี่ย ต้องขั้นต่ำ เราต้องคำนวณ bet ให้มันขั้นต่ำกับทุนเราให้มันได้อย่างต่ำ20หมุนนะทุกครับ แล้วก็เปิด auto ไป10ทีนะทุกครับ10 10 10ไปเรื่อยๆนะทุกนะ จะเรียกสั้นๆว่า111นะสำหรับเทคนิคนี้นะทุกครับ ลองดูนะ จริงๆเทคนิคต่างๆเนี่ยมันสามารถไปศึกษาได้ต่างๆในช่องเก่านะครับแต่ตอนนี้ช่องเก่าเรา ปิดไปนะครับก็ เดี๋ยวแนะนำให้ใหม่แล้วกันนะ55 บาทครับดอกแรกก็ถือว่ายังไม่มาแล้วนะ วันนี้บีมา90นะบีสตาร์ทไปที่3 บาทนะครับ เสียงก็จะเป็นเปลี่ยนสักนิดนึงนะทุกคนนะเพราะว่า ไม่ค่อยสบายนะเนี่ยช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นโควิดหรือเปล่านะครับ ก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ แต่ปกติบีก็ไม่ค่อยออกไปไหนอยู่แล้วคุณ บีก็ปั้นไปเรื่อยแล้วนะ แต่วันไหนเจ็บคอก็อาจจะไม่ได้พากนะทุกนะ ก็ ว่ากันไปแล้วนะ ไปที่15 บาทต่อนะครับ ถ้าต่ำ20หมุนนะทุกครับเรามีอยู่130กว่าบาทเรา bet 5 บาท20หมุนก็100 บาทนะครับก็เหลือเศษนิดหน่อยเอาไว้แก้ตัวนะ ก็พยายามทำให้มันได้ประมาณ20หมุนเป็นอย่างต่ำนะเหมือนบีนะทุกนะสำหรับใครที่มีทุนประมาณนี้นะ อยากเล่นเทคนิคประมาณนี้ก็ ลองดูแล้วกันนะนุ่นครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บีด้วยแล้วกันนะทุกนะครับสำหรับแฟนคลับ FC ทุกท่านนะที่ตามหาบีนะทุกคนนะ ก็ฝากบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันไปด้วยนะว่าตอนนี้เรามาอยู่บนช่อง V2 แล้วนะ ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โซวีทำไปถึง100,000 sub ด้วยนะทุกคนครับ ไม่ใช่100,000 sub นะทุกคนครับเริ่มใหม่นะ ตรงนี้ก็เอาเริ่มต้นใหม่สัก10,000ก่อนก็ได้ทุกคนครับ10,000 sub ก่อนก็ได้ไป ไปครับ ยังได้อยู่นะทุกคนครับประมาณ20หมุนได้อยู่ครับ ขาดนิดหน่อยนะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะทุกคนครับ free game ขอเล่น free game ให้มันจ่ายสักรอบหนึ่งแล้วก็แตกนอกด้วยสวยสักหนึ่งรอบก็น่าจะพอแล้วทุกคนครับ ได้แล้วนะ ไม่ต้องแบบ ลุ้นเอาเยอะนะครับ เอาแค่มันจ่ายสวยๆสักรอบสองรอบเอาโอเคครับ free game มา ลองดูครับทุกคนครับ รอบที่2 free game เป็น5 บาท ลองดูแล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนนะครับ ไม่มา ก็ยังไม่มา ได้อะ6 บาท ไปสัก6 บาทนะครับ ค่อยๆขยับไปนะ120 บาท6 บาทนี้พอดีแล้วนะครับ20 หมุน ต้องพยายามคำนวณให้มันได้20 หมุนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะใครที่ชื่นชอบนะ กดไลค์กดแชร์นะ ยังไงครับ เอามาอีกแล้วนู่นนะฟรีเกมเอา ให้มันจ่ายหน่อย ไหว180 บาท ก็ถือว่า ขึ้นมาหน่อยนะทุกคนครับ ขยับได้นะ10 บาทได้ทุกคนครับ20 หมุน เหลือๆ เราหาดอกใหญ่ๆสักหนึ่งดอกทุกคนครับ ทุน90เนี่ยเอาสัก 1,000 1,000 2,000 ก็โอเคแล้วทุกคนนะ นึกว่าจะเข้ารัวๆแต่ฟรีเกมก็จ่ายไม่ค่อยหนักนะครับ พอได้แบบ ดันขึ้นมาหน่อย ถ้า A มาก็ได้เกิดอยู่ครับโอเคครับ A มา96 บาท หน้าทองดอกนี้โอเคครับเลิกเลยโอ้โห โอ้โหทุกคนครับ ขออนุญาตครับ โอ้โห หาอะไรขึ้นมาบังครับทุกคนครับช่วงนี้ โอ้โหดอกนี้ นี่ครับปิดไว้ก่อนนะทุกคนครับ ยอดดูตัวดูข้างล่างนู่นครับ ตรงนี้ 5,000 กว่าบาทนู่นครับ 5,000 นี่ครับทุกคนโอ้โห พอเลยครับทุกคนครับดอกอย่างนี้เนี่ยที่เราตามหาครับ เบสิบบาทได้มา 5,900 นี่ถือว่าเยอะนะถือว่าโหดนะทุกคนครับเกือบ600 เท่า590 เท่าเลยครับก็ ถือว่า พอดีกว่าทุกคนครับพักเลยนะประมาณนี้แล้วกันนะใครที่ชื่นชอบนะก็ดูเป็นแนวทางนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมอ่านคำเตือนกันด้วยคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Stepspin V2 ด้วยแล้วกันนะทุกคนครับช่วงนี้เราก็มาเจอที่นี่นะทุกคนนะยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ไปด้วยแล้วกันนะอยากให้พี่เล่นอะไรยังไงก็ขอเข้ามาได้นะทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็บวกสวยๆแล้วทุกคนครับบอกเลยว่าเข้าให้เป็นออกให้เป็นนะอย่าไปโลภมากนะครับก็เล่นอย่างมีสเต็ปแล้วก็จะมีสตังค์นะตามสไตล์ไฮโซเบียนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม